สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับในวันเสาร์ที่สองสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องสืบเนื่องจากคลิปแรกที่มีการเปิดเผยหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยิงถล่มเข้ามาโดยฝ่ายเขมรนะครับที่ใช้เครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาถล่มในปั๊มน้ำมันของประเทศไทยทำให้มีน้องๆหนูๆนักนักเรียนหลายคนรวมถึงประชาชน นะครับบางครอบครัวเสียชีวิตเกือบทั้งหมดเลยนะครับก็ทำให้ทูตทหารทั้ง ยี่สิบสาม ประเทศเนี่ยเกิดคำถามขึ้นมาว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งทางการไทยก็ได้นำภาพถ่ายนำคลิปวิดีโอต่างๆให้เห็นว่าคนเขมรเนี่ยบุกขึ้นมาที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับก็พยายามจะก่อเรื่องก่อราวมาตลอดนะครับไปปราสาทตาควายก็ก่อเรื่องก่อราวไปเผาศาลาตีมุกนะครับที่สามเหลี่ยมมรกตไปยึดช่องบกโดยการวางกับระเบิด ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้เขมรปฏิเสธตลอดซึ่งทางกองทัพได้แสดงวิดีทัศน์ให้กับทูตทหารเห็นและนำนะครับคลิปวิดีโอของโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรที่เรียกง่ายๆว่าเป็นเมียน้อยของนายฮุนเซนเนี่ยก็เปิดมาเปิดเผยนะครับมาประกอบภาพกับคำพูดของนางมาลี นะครับซึ่งทูตทหารแต่ละคนก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายบ้างถ่ายภาพบ้างถ่ายคลิปบ้าง ซึ่งเราก็ได้แจกสำเนาอะไรต่างๆให้กับทางทูตทหารได้กลับไปพิจารณาดูว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเรียงไทม์ไลน์ขึ้นมาให้เห็นอย่างไร หนึ่งในจำนวนนั้นนะครับทางกองทัพได้นำภาพภาพหนึ่งขึ้นมานำเสนอให้กับทูตทหารได้เห็นว่า นายนโรดมสีหมุนี นะครับหนึ่งในจำนวนนั้นที่เป็นผู้สนับสนุนในการโกหกพกลมในการโกหกลวงโลกนะครับให้นานาชาติให้ทั้งโลกได้เห็นว่า กษัตริย์แห่งเขมรนั้น ก็เป็นหนึ่งอยู่ในจำนวนผู้สนับสนุนให้คนเขมรทำร้ายประชาชนไทยด้วยการอ้างว่าทางประเทศไทยโดยกองทัพบกกองทัพบกและกองทัพอากาศนั้นได้ใช้เครื่องมือนะครับคือสารพิษ ขึ้นเครื่องบินแล้วไปโปรยลงมาทำเจตนาคือต้องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ออกจากปากของนายนโรดมสีหมุนี แน่นอนครับนายนโรดมสีหมุนีเป็นลูกชายคนหนึ่งหนึ่งในจำนวนลูกชายของนายนโรดมสีหนุซึ่งตัวคุณพ่อเขาเองนั้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันในขณะที่มีชีวิตอยู่ นายนโรดมสีหนุเป็นหนึ่งในจำนวนแก๊งเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเดียวกันตัวเอง นายนโรดมสีหนุจะหนีไม่ได้เลยว่าไม่เกี่ยวข้องนายนโรดมสีหนุเป็นหนึ่งในจำนวนผู้ที่สั่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ร่วมไม่ใช่สั่งการครับเป็นผู้ร่วมขบวนการฆ่าล้างคนเขมรด้วยกัน หรือข้อเท็จจริงนี้คนเขมรอาจจะยังไม่ทราบเพราะเรียนมาน้อยอาจจะเรียนวันละสองชั่วโมงแล้วไม่รู้เรื่องอะไรและทางการนายฮุนเซนก็พยายามปกปิดเรื่องราวเหล่านี้แม้กระทั่งในตำราเรียนของนายฮุนเซนก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงตระกูลนโรดมเพียงแต่พูดถึงเรื่องของเวียดนามแล้วก็พูดถึงตัวนายฮุนเซนว่าเขาคือพระบิดาแห่งสันติภาพที่นำความสันติภาพมาสู่ประเทศเขมร ซึ่งสันติภาพที่นำมาสู่ถึงประเทศเขมรมันแต่มันไม่ได้นำสันติภาพไปสู่มวลมนุษยชาติ นั่นหมายความว่านายฮุนเซนได้ฆ่าคนไทยโดยการตั้งใจและทุกวันนี้รัฐบาลเองก็ไม่ได้มีประกาศที่จะดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเกี่ยวกับตัวนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตรวมถึงผู้ที่อยู่ในกระบวนการนี้และในการนี้เองนี่นะครับเราจะต้องดำเนินการนะครับกับนายศรีหมุนีซึ่งเป็นลูกชายของนายศรีหนายนโรดมสีหนุ ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ทูตทหารทั้งยี่สิบสามประเทศ ได้อ่านเอกสารที่เป็นแพลตที่มันขึ้นอยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook ของทางเขมรนั้น ได้พบได้เห็นภาพนายนโรดมศรีหนุเป็นผิดจุดนะฮะนายนโรดม ศรีหมุนี ได้นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วอ่านสารอ่านหนึ่ง หนึ่งในหนึ่งนะครับมีการแปลมีการเอาสารของนายศรีศรีหมุนีเนี่ยมันลงเป็นข้อความ กล่าวหาคนไทยใส่ร้ายคนไทย นำไปสู่ความเกลียดชังของคนเขมรที่มีต่อไทย และประกอบกับคนเขมรเขาถูกสอนมาอย่างนั้นให้เชื่อว่าคนไทยนั้นเป็นศัตรู เขาเชื่ออย่างนั้น ประกอบกับนายศรีหมุนีซึ่งเป็นนะครับกษัตริย์ของเขมรก็ออกมาพูดในลักษณะเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยนั้นได้ใช้สารเคมีจริงๆและมีการนำภาพถ่ายต่างๆขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยนะครับเราพยายามคิดไปว่านั่นคือความคิดของเราเองนะคือผมเองเนี่ยนะครับกำลังคิดไปว่านายนายศรีหมุนีนี่ต้องการเอาตัวรอดนะครับต้องการพาราชวงศ์ตัวเองรอดพ้นจากการที่ทำให้นายฮุนเซนไม่พอใจ จึงต้องมีการนะครับไปอ่านนะครับสารต่างๆที่อาจจะไม่ได้เขียนขึ้นเองแต่มีคนไปเขียนบทมาให้อ่านแล้วก็ต้องอ่านต่อไปนะครับแต่ว่าตัวเองเนี่ยในฐานะกษัตริย์ก็ควรที่จะมีนะครับสามัญสำนึกควรจะมีเขาเรียกว่ามโนสำนึกในการที่จะเผยแพร่หรือพูดอะไรออกไปเพราะนั่นคือคุณเป็นกษัตริย์คุณไม่ใช่เด็กข้างถนน หรือคุณไม่ใช่ตุ๊ดใช่เกย์ที่มันไปหลบมุมมุมซ่อนๆไปหลบอยู่ตรงนั้นหรือถ้าคุณจะเป็น L พวก แอล จี บี ที เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหา คุณว่างๆจะไปเต้นบัลเล่คุณนั่งเหงาคิดจะหาผัวก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือคุณได้ไปอ่านสารชิ้นนั้นฉบับนั้นและเป็นการกล่าวหาประเทศไทยกล่าวหาประชาชนไทยรวมถึงกล่าวหากองทัพไทยว่าเป็นประเทศที่จ้องที่จะทำร้ายคุณจ้องที่จะฆ่าพลเรือนของคุณผมอยากจะฝากบอกศรีหมุนีอย่างนี้นะครับผมจะพูดถึงศรีหมุนีและครอบครัวนโรดมทุกตัวให้ทราบว่า พ่อคุณนี่แหละครับ ผัวของโมนิก้านี่นะครับ เออไม่ใช่โมนิก้าผัวของโมนิกเนี่ย ต้นต้นตระกูลที่ตั้งแต่ศรีหนุมาเนี่ย ต้นตระกูลคุณเนี่ยเป็นพวกเขมรแดงนายนโรดมรณฤทธิ์เป็นพวกเขมรแดงเป็นคนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรด้วยกัน จับมือกับนายพรพจน์ จับมือกับนายฮุนเซนนะครับเขมรมีสองคนเท่านั้นที่ไม่ได้ร่วมขบวนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เขมรคือหนึ่งนายเฮงสำรินไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะนายเฮงสำรินไม่ใช่พวกฝักใฝ่คอมมิวนิสต์จีนแต่เป็นพวกฝักใฝ่คอมมิวนิสต์โซเวียตสองนายพลลอนนอนไม่ได้เป็นพวกฝักใฝ่คอมมิวนิสต์จีนแต่เป็นพวกฝักใฝ่ลัทธิประชาธิปไตยนิยม ดังนั้นไอ้คนที่มันฆ่าคนเขมรด้วยกันและเราต้องแชร์กันไปให้เยอะๆนี่คือจุดอ่อนไหวที่สุดของราชวงศ์นโรดม ซึ่งนายศรีหะนายศรีหนุเนี่ยรู้จักกับนายพรพจน์ร่วมกันกับนายพรพจน์เพื่อเอาตัวเองขึ้นไปเป็นกษัตริย์ โดยอ้างว่าเชื้อตระกูลของตัวเองเดิมเป็นก็เป็นกษัตริย์อยู่แล้วเราจึงขอเป็นกษัตริย์อยู่ตรงนี้จากนั้นมานายพรพจน์ก็เริ่มจากการล้างฆ่าเผ่าพันธุ์นะครับโดยมีนายฮุนเซนเป็นลูกสมุนติดตามกันมาเพราะไอ้สามคนนี้มันเรียนอยู่ที่เดียวกันมันรู้จักกันตั้งแต่ที่ฝรั่งเศส นายศรีหนุก็ไปเรียนฝรั่งเศสพรพจน์ก็เรียนฝรั่งเศสไอ้ฮุนเซนก็เรียนฝรั่งเศสแล้วการกลับมาของฝรั่งเศสของนายพรพจน์ รู้ไหมครับว่านายพรพจน์เป็นครูเป็นอดีตครูสอนหนังสือมาก่อน แล้วตอนหลังมาเนี่ยนะครับก็ไปฝักใฝ่กับนิยมสังคมนิยมของจีน แต่ว่ามันทำเหมือนจีนไม่ได้เพราะโดยบริบทแล้วเนี่ยนะครับจีนก็คือจีนเขามีวัฒนธรรมคอมมิวนิสต์ของจีนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันภูมิทัศน์ตรงนี้เนี่ยนะครับหรือภูมิรัฐศาสตร์ที่เขมรตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย โดยบริบทเขาแล้วเขาจะเป็นเหมือนจีนไม่ได้แต่นายพรพจน์พยายามที่จะลากไปให้เหมือนจีนให้ได้ ตัวเองต้องการจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่โดยมีนายศรีหนุคอยค้ำอยู่ข้างหลัง เวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรนะครับกษัตริย์นะครับที่เป็นที่กษัตริย์ศรีหนุเนี่ยก็จะต้องออกมาคอยค้ำให้อยู่ตลอดเวลาเพื่ออะไรครับน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นะครับคณะทูตยี่สิบสามประเทศตกใจกับคำพูดของนายศรีหมุนี ฉะนั้นไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกแล้วครับพ่อมันเองเนี่ยศรีหนุเนี่ยก็เป็นพวกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรด้วยกันเรื่องนี้เราต้องพูดเราต้องย้ำเสมอเสมอให้คนเขมรมันได้รู้บ้างให้คนเขมรมันได้ไปหาประวัติศาสตร์บ้างไม่ใช่มีอินเทอร์เน็ตแล้วนั่งโง่วันๆก็หันหน้าเข้าแต่กำแพงก็ไม่รู้หาเหวอะไรเลยจริงไหมครับดังนั้นนะฮะ ถ้าเป็นฐานธรรมดาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะคงมีการประนามนายศรีหมุนีแต่ไม่เป็นไรครับไม่มีใครกล้าประนามกูนี่นะครับประนามแม่งเองเลยนะฮะและผมหวังว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยคงจะต้องได้รับรู้กันบ้างแล้วครับว่านายศรีหนุนี่แหละครับเป็นหนึ่งในจำนวนผู้ที่สนับสนุนให้มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนชาติเดียวกันเกิดขึ้น ดังนั้นจึงไม่แปลกใจอะไรที่ลูกชายของศรีหนุจะมาพูดอย่างนี้ ไม่แปลกใจครับนั่นคือการเอาตัวรอดของราชวงศ์ของเขา แต่การเอาตัวรอดของราชวงศ์ศรีหมุนีนี่นั้นมันมีหลายวิธีที่จะเอาตัวรอดได้ มันมีหลายทางมีหลายช่องทางที่จะทำได้แต่นายศรีหมุนีเลือกที่จะไม่ทำแต่เลือกที่จะทำโดยการประนามใส่ร้ายประเทศไทยซึ่งผมขอบอกอนุญาตตรงๆเลยนะครับผมไม่เคยมองเห็นศรีหมุนีเป็นกษัตริย์เขมรผมเห็นอยู่อย่างเดียวว่าตระกูลนโรดมเป็นทาสรับใช้ของอะไรฮะตระกูลฮุน เอาละครับคลิปนี้ดีถ้ามีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างนี้ได้รวมถึงปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างนี้สำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ